แต่ในส่วนของข้าวต้มนะก็จะอยู่ที่รอบๆบริเวณ
วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ
ส่วนไหน
วัดถ้ำแกง
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เป็นองค์ที่มีความสูงจากพื้นดินนะครับ31 เมตร
สักการะ
มีความยาว
องค์พญานาคใหญ่ที่สุดในไทย
เป็น
วัดถ้ำแกงจังหวัดเพชรบุรี
ช่อง ก็จะมีความหมายต่างกันไปนะซึ่งทางวัดก็ได้ออกแบบ
ความเชื่อเรื่องของพญานาคส่วนใหญ่มาจากดินแดนทางภาคอีสาน
ก็ความหมายนะไปคิดเอาไว้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับ
ที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคอย่างแพร่หลาย โดยเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่
ได้กราบสักการะสำหรับถวายข้าวสาร
ลำน้ำโขง
วัดนะ
และมีอิทธิฤทธิ์มาก
ก็เดินเวียนนะครับด้านซ้ายมือของท่านนะเพื่อที่จะรอบ
ช่วยคุ้มครอง ผู้คนให้มีความสุข
เรา
วัดถ้ำแกง
มา บูชาพระ
จังหวัดเพชรบุรี
ไปที่ด้านหน้าองค์ปู่
มีประวัติความเป็นมาอันน่าสนใจ
ก็จะเดินเวียนไปด้านซ้ายมือของท่านนะครับเพื่อที่จะไหว้
เริ่มจาก การเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆในปีพ.ศ.
แล้วนะครับนะก็เดินรอบเวียนนะที่จะไหว้พระ
2517 ก่อนจะได้รับการยกฐานะเป็นวัดอย่างเป็นทางการ
เสร็จรอบ ที่จะเข้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ นะครับ
ในพ.ศ.
ซึ่งบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะก็จะมีพระประจำวันเกิดนะครับเป็นพระแก้ว
2553 จุดเด่น ของวัดคือ ถ้ำแจง
มรกตนะ
ที่มีความสวยงาม
ตก
และเงียบสงบ
สี
ซึ่งได้รับการบูรณะโดยอดีตเจ้าอาวาส
จะอยู่ที่ด้านท้าย
วัดถ้ำแกงมีความเกี่ยวข้องกับตำนานพญานาค
หลังใหญ่นะครับสีแดงนะส่วนที่สอง
โดยการสร้าง
ก็จะอยู่ที่ด้านท้ายของลานจอดรถด้านหน้าขององค์ปู่
พระยาเพชรคีรี มหามุนี ศรีสุทโธนาคราช
ส่วนที่ ก็จะอยู่ที่ด้านข้างขององค์ปู่
มีที่มาจากนิมิตของพระวิชัย เตชธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัด ที่เคยเห็นดวงไฟปริศนาขณะอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
นะได้รับแดง
เมื่อกว่า 30 ปีก่อน ท่านเชื่อในพญานาคและต้องการสร้างองค์พญานาคที่วัดถ้ำแกงเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
เก้าที่อยู่
และผู้ศรัทธาจนนำไปสู่การสร้างพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันวัดถ้ำแกงได้พัฒนาสิ่งก่อสร้างต่างๆเพื่อรองรับ ผู้มาเยือน รวมถึงการสร้างพระอุโบสถแบบล้านนาและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ทางวัดยังมีแผนพัฒนาพื้นที่ ถ้ำแกงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ของจังหวัดและส่งผลให้วัดถ้ำแกงกลายเป็นจุดสำคัญ สำหรับผู้ศรัทธาในพญานาค และเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่น่าสนใจของจังหวัดเพชรบุรี ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญจากทั่วประเทศ
กว้าง2 เมตรนะ
สายมูไม่ควรพลาด
ใช้ระยะเวลา
นอกจากการกราบสักการะพระยาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราชแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดคือการลอดท้องพญานาค ซึ่งมีช่องลอดถึง 9 ช่อง โดยแต่ละช่องมีความหมายแตกต่างกันออกไป ตามความเชื่อของผู้ศรัทธา สายมูต้องลองสัมผัสประสบการณ์นี้ เพื่อเสริมดวงและความเป็นสิริมงคล ภายในวัดถ้ำแจง ยังมีการบายสีและ ชุดธูปผ้าแดงให้บูชาเริ่มต้นที่ราคา 49 บาท เพื่อใช้ในพิธีขอพร เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิด แล้วเขียนสิ่งที่เราขอไว้ในผ้าแดง แล้วนำไปผูกมัดไว้ ที่หน้าพญานาค นอกจากนี้ ยังมีถ้ำแจง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่มีความสวยงามและเปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ โดยวัดถ้ำแจงและพญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช กำลังกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ ที่ไม่ควรพลาดของจังหวัดเพชรบุรี ผู้ที่มีจิตศรัทธาในองค์พญานาคจะเดินทางไปกราบไหว้สักการะที่วัดถ้ำแกงเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ถือเป็นพิกัดสายมูแห่งใหม่ที่หลายๆคนบอกว่า ขอพรอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอ ทำมาค้าขายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากใครมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีลองแวะไปสักการะ พ่อปู่พญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง และไม่แน่อาจจะได้โชคลาภกลับมาอีกด้วย พอลอดท้องพญานาคเสร็จแล้วจะพาทุกท่านเดินชม รอบๆวัดไปด้วยกัน
ครับตอนนี้ที่กำลังอ่านตามที่โต๊ะเลยครับ ผ้าแดงที่ตามพระพุทธเราอยู่ที่เลยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอให้ทุกท่านจง รวย รอด ปลอดภัย มีชัยชนะ สำเร็จในทุกด้าน สวัสดีครับ